ประสบความสำเร็จได้จากการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง และหลายครั้งที่คุณชอบโทษตัวเอง และสุดท้ายก็จะทำให้คุณหยุดการกระทำอะไรบางอย่าง เวลาที่คุณโทษตัวเอง เป็นการฉุดรั้งตัวเองจากความมั่งคั่ง จากความสำเร็จ เป็นกับดักที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จสักที หากคุณให้อภัยตัวเองได้เมื่อไหร่ ก็เหมือนกับคุณปลดโซ่พันธนาการออกจากตัวคุณ ปลดล็อกตัวคุณให้สู่ความสำเร็จได้ ให้อภัยตัวเองเถอะค่ะ แล้วคุณจะบอกตัวเองว่า ฉันจะอยู่กับปัจจุบัน และจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด และกล่าวคำนี้กับตัวเองก่อนนอนนะคะ ฉันรักตัวฉัน ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ